สวัสดีครับ เที่ยวทำกินกับนายแบงค์ตุ้ย คลิปนี้เป็นคลิปทำอาหารอีกแล้วครับท่าน เมนูวันนี้ครับ แกงก็ไหม
แกงผักกูดก้อง
แกงผักกูก้องครับนี่
ใส่ดอกก้าน
ผักกูก้องใส่ดอกก้าน
ใส่เห็ดหูละ กับเห็ดขอนขาว
ใส่เห็ด หูลวกเห็ดขอนขาวแล้วก็ผักละ เออผักกูก้าแบบนี้เนาะ
ผักกุดกาแบบนี้ผักกุดกาเท่าหมด
นี่คือผักผักกูดก้องหรือผักกูดก้องครับ จะออกงองออย่างนี้ครับ อันนี้คือดอกก้าน ดอกก้าน ภาษากลางห้องอย่างดอกก้านก็จะ
เป็นภาษากลางบ่ฮู้นะบุกกะนะ
ฮะ
บุก
บุก
นั่น
มันตระกูลเดียวกันก็บุกเลย
ตระกูลเดียวกัน
เออ แต่บุกบุกเก้าบุกมันอยากเก้าใหญ่กว่าก็
เออไงบุกก็ไง
ดอกก้าน
น่าจะ น่าจะตระกูลเดียวกัน
นี่
โอ้โหคนไทยห้อง
ชะอมหรือว่าผักละ เห็ดขอนขาวครับ แล้วก็เห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดหูลวก นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ทำไมโซโล่เนี่ย ดับแหลกเนี่ยจะได้
เนี่ยเป็นมัด
ใส่เป็นมัดเลย ใส่ใส่ หอใส่แกงใส่เป็นมัดจะเนี่ย
เป็นมัดมันจะตีง่าย
เวลาใส่ในหม้อใส่เป็นมัด ผักกูกองเราใส่เป็นมัดกู
เป็นมัดเป็นมัดทุกอย่างเป็นมัด เนี่ยมัดใหญ่เลย
เอาออกจากยางอ่ะใจตอกมัดเอาเนี่ย
เนี่ย เนี่ยมัดใหญ่มัดเดียวเลย
ครับ ทำเป็นมัดเป็นมัด
เอาแกงมันมันจะบ่พาย
มันจะบรรลุดดีเนาะ
มันจะบ่ลุมันจะบ่พาย
มืดมืดหน่อยแสงไม่ค่อยมี
เก็บมาใหม่
มัดกี่บาทวะนี่
มัดห้าบาท
มัดน้อยๆนะนะ
อันเนี้ยมัดห้าบาทนี่
นี่ครับมัดละห้าบาทครับ
แต่ตลาดตลาดน้ำหม้อห้วยอ้อขายมัดสิบบาท
มัดละสิบบาท
นี่นี่ปลาเก็บมา
ถ้ามัดละสิบบาทกับตัวเอนะ
น้อยละนี่น้อย
บอกโอ้ถึงว่าเนี่ยเนี่ยสองมัดอยู่ก็ที่ว่าป้าเก็บมา
สองสองมัด น่ะแต่เขาไปซื้อเขาก็จะเอาออกเปาะน้อยหนึ่ง
อืม
จากสามมัด สองมัดเขาจะได้เป็นสามมัด
อืม มัดละสิบบาท
มัดละสิบบาท
อันนี้มัดละห้าบาท
ขายกลับบ้านมัดละห้าบาท
แต่จริงๆมันต้องมีผักกุดก้าด้วยนะผักกุดก้าสีแดงมันกรอบดีนะ
ผักปูก้าผักปูก้าตีเมีย มันบ่มีมันเท่าไปเหี้ยมันเดียวมันบ่มีอ่ะ
กรอบดีอะผักกุดก้า
มันมีพอหาได้ตะกี้
นี่คือผักกุดก้อง นี่ครับแกงผักก็จะมีแค่นี้ครับมี ชะอมผักกุดก้องแล้วก็ ดอกก้าน
ดอกการ
แล้วก็เห็ด
ดอกการกำลังอ่อนๆ
ดอกก้านนี่ก็ใส่จะนี่เลยนะหั่นใส่จะนี่เลย หั่นเป็นท่อนเป็นท่อน
นี่ครับเตรียมไว้ก่อน
นี่คือ เตรียมครัวเตรียมครัวแกงแล้วก็เดี๋ยวอย่าไป ตำพริกแกงกัน
นี่อ่อนๆตึงนั้นเลยเหมาะ
บ่ต้องได้ลอกเปลือกลอกอย่างเลย
มาลอกแล้วครับจะเนี่ย
แล้วที่ไปตลาดมันที่น้องไปจับนั่นเป็นอะไรไง ที่ว่าท่อนใหญ่ๆเนี่ยบุกเนี่ยเขาไปเนี่ยจะได้
บุกบุก บุกแกงส้ม
อืม
แกงส้มแกงใส่เห็ดถอบ
แต่สีเหมือนกันเลยนะ
ตระกูลเดียวกันเนาะ บุกที่มันมีแมงจุงจี้อยู่ไหนฮะเจ้านั้นนะ
อืม
เราอย่าไปแกงส้มแกงใส่กระดูกหมูแกงใส่เห็ดถอบเจ้านั้น เก็บมาใหม่ๆ
ดอกก้าน มันรสชาติมันคล้ายๆพวกตูนพวกบอนกว่านี่ไหม คล้ายๆกันเนาะ
ได้กัน
คล้ายๆพวก บุตูนบอนอย่างนี้ แล้วจะนี่มันกินกับกินสดกับตำส้มได้เหมือนเหมือนตูนได้วะ
กินบ่ได้กินบ่ได้กินสดบ่ได้มันจะคัน
เป็นยัง อ๋อกินสดนี่อย่าคัน แต่ถ้าตูนเนี่ยกินสดได้นะ
กินสดได้แต่นี่มันกินบ่ได้บ่หันเขากิน
เอาแล้วจะนี่บักคันมือ
บ่คัน
โดนย่างอยู่ เอานั่นใส่ไปได้ใบมันใส่ไปได้เลย
บ่ใส่นี่
นี่เห็ด เห็ดขอนขาว เหนียวอ่ะมันเหนียวอ่ะ ไม่เอาก้านมันออกอย่างวะ
ก็ว่า มันก้านมันเหนียว ตัดตีนมันกะเนี่ย มันตัดตีนมัน
เหนียวเดี๋ยวช่วงนี้
มันกะบะเหนียวมันกะตัด
แล้วที่เขาซื้อมาถุงเห็ดยัง
นั่นเฮ็ดแพะ
อ๋อ เป็นเมนูต่อไปนะเมนูอื่นนะเห็ดแพะ
ดอกบ่เคยงามแต่แต่แต่นั่นติเขามาขายแต่แต่นั่นดอกมันจะ อ้วนใหญ่ นี่ดอกบ่เคยงาม กูเตรียมตามจริง จะอ้วน
เดี๋ยวก่อนมาดูเครื่องแกงครับมีอย่างพอง
ดิบมันนั่น
นี่ครับอันนี้เครื่องแกงหรือว่าเครื่องตำ เครื่องตำก็จะมี ตะไคร้หอมแดงกระเทียมแล้วก็ พริกแห้ง นะครับ ตำเสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่พริกแห้งเข้าไปก่อน ตำให้มันแหลกๆ
ตำ
จะไคร้ พริกกระเทียมห้านะ
ครับ
เกลือใส่ก่อนไหมไม่ใส่ก็
อย่าใส่ แม่บ่ใส่สักเดียว เดี๋ยวใส่น้ำห้านั่น
อืม โอเคครับตำให้มันเข้ากันครับแล้วก็มานี่ครับ นี่ก็พักล้างเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็มาดูตอนแกงทีเดียวนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะนาน นะครับ ได้เวลานี่ตั้งน้ำครับน้ำเดือดครับนี่เครื่องแกงที่ตำไว้ครับ เอาแหลกประมาณนี้ครับ ครับนี่ข่าเอ้ยจะไคร้ หอมแดงหอมขาวแล้วก็พริกแห้ง นี่คือ
ดอกก้าน
ดอกก้านครับอันดับแรก
เราใส่ดอกก้านก่อนใส่ดอกก้าน
ดอกก้านใส่ก่อนครับ น้ำเดือดได้ที่ใส่ดอกก้าน
ใส่ดอกก้านกัน
ตามด้วยเครื่องแกงครับ แกงเหมือนกับบ่เหมือนกันแกงกำเดียวมันก็
แกงมาเหมือนให้อันให้ดอกก้านมันอัน สุกก่อนดอกก้านมันสุกนะก่อนแล้วเราก็ใส่ผัก เพราะว่าเขาจะบกโกนเขาจะปิดฝาไว้
หมูปรุงรส ปรุงรสครับ
ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะ
น้ำปลาร้าครับ ใส่เข้าไปเลย
ปอก่อน มันจะปิดฝาไว้ก่อนเนาะ
นะครับปิด
รอให้ดอกก้านมันสุกสักหน่อยก่อน อันมันจะคั้น
ปิดฝาครับให้ดอกก้านสุกครับ ไม่งั้นมันจะมีความคันครับกินไม่ได้ครับ มาเช็คดูครับ เช็คดูดอกก้าน ชิมรสก่อน
ชิมดู ก่อนสักตั้งก่อน ชิมพอสักหน่อยก็ได้
เติมหน่อย ชูรสใส่แล้ว
ย่างใส่น้ำห้าปลาร้าน้อยก่อน
เติมน้ำปลาร้าครับ
จืดหน่อย
แกงเนี่ยผมมีอย่างนั้นมีแต่ใส่ห้าครับชูรส
ครับใส่ห้าก็ชูรสกับใส่ก็ได้อ่ะ
ใส่ไปเลย ว่าพักเดี๋ยวใส่แล้วก็จะเสร็จแล้วอีก
ครับผักใส่แล้วก็เสร็จเอามาใส่มื้อผักใส่มื้อ บ่ล้ำบ่หวาน เอาเห็ดใส่ไปตัวเลยเนาะ เห็ดใส่ไปก่อน
ต่อด้วยอันดับแรกต่อจาก ใส่เห็ดครับ เห็ดขอนขาวกับเห็ดหูหนู
ปิดฝาไว้เหมือนเดิมก่อน
ใส่เห็ดแล้วก็ปิดฝาไว้
รอสักกำ
เอาละครับ สุกได้ที่ รอบ เช็ครอบที่สาม
เอาละ
ชิมรสแล้ว ชิมรสเป็นที่น่าพอใจ <coughs>
โอเคละ
โอเคแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ผักเอกครับ
หวาน
ผักละครับผักกุดก้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ อันนี้ตั้งไว้ผมก่อนหรือว่าเสร็จแล้ว
ตั้ง ตั้งให้มันเดือดนี่ก่อนกะพัก ซุกๆหน่อยก่อนกะ
เอออันนี้รอพักนี้สุกแต่ว่าบ่ได้ตั้งมื้อเนี่ยนะ
มาตั้งมื้อเนาะสักกำกระป๋อแล้ว
นี่ครับน้ำเข้มข้นคลุกคลิกแล้วครับแกงสไตล์แบบทางเหนือครับ
ปิดฝาไว้ให้มันเดือดสักกำเขากระเป๋อ
โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนมันสุกนะครับ เอาละครับมาเช็ครอบสุดท้ายครับ นี่ นี่ครับ สุกเรียบร้อยทุกอย่างเป็นอันเสร็จพิธี
เอาละ
เนี่ยห้องแกงก็ไหม
แกงผักกูดก้องใส่ ดอกก้าน ใส่เห็ดหูละ
อืม
เห็ดขอนขาว
นี่ครับ เป็นอันปิดแก๊สครับเรียบร้อยครับ แกงง่ายๆตักพร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟเป็นมัดเป็นมัดใช่ไหมครับแล้วกินกับไปแกะออก ผักละมัดหนึ่ง ผักกุดก้องสามมัด ดอกก้าน แล้วก็เห็ดขอนขาวกับเห็ดหูรั่ว เรียบร้อย แม่มาวัง นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ แกงผักกุดก้อง ใส่ดอกก้านและเห็ดขอนขาวครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีครับผม